สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มีของดีมารีวิว ไม่วาย จัดกล้องมาเข้าในช่องอีกแล้วนะครับ นี่ DJI Osmo Action สาม อ่ะมาอีกแล้วนะครับตัวนี้ที่ผมซื้อมาเป็นชุดที่เขาเรียกว่า Adventure Combo นี่แล้วก็เขียนอยู่ข้างล่างนี้ Adventure Combo นะครับ มันจะมีชุดธรรมดาที่เป็นกล้องธรรมดา แล้วก็มีชุดที่เป็นลักษณะเหมือนกับคล้ายๆที่ผมซื้อตัว DJI Pocket สอง ที่เป็น Creator Combo นะครับ ก็จะมีไมโครโฟนที่เป็น wireless มาให้ด้วยนะครับ ก็คือหน้าตาประมาณนี้เป็น DJI ใหม่คล้ายๆแบบนี้นะนี่เป็นอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะ ถามว่าผมมีไหมตัว DJI ใหม่ก็มีผมเคยรีวิวเพื่อนๆดูไปแล้วนะครับ มันสามารถใช้กับตัวนี้ได้ด้วยนะ แต่ว่าเซตนั้นจะราคา สองหมื่น กว่าบาท เฮ้ยไม่ใช่ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด สามหมื่น เพราะว่ามันมันมันได้ตัว DJI ใหม่มาด้วย DJI ใหม่มันก็หมื่นกว่าบาทแล้วอะเท่ากับราคากล้องตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็น Adventure Combo นะครับ ก็คือจะได้ไม้เซลฟี่ยาวๆ แล้วก็ได้แบตเตอรี่มาทั้งหมด สาม ก้อนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีพวกชุด housing case อะไรเงี้ยเพื่อมาใส่ได้ด้วย ซึ่งผมว่าเออ work ดีใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยงานดีนะสำหรับราคาที่ผมซื้อมานี่คือ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ในเคสข้างในมีอะไรบ้างหน้าตาประมาณนี้นี่ให้ดูมาประมาณนี้
ถ้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าตามที่ผมรีวิวนั้นซื้อยังไงนะครับ กดไปที่หัวข้อคำบรรยายตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สังเกตดูนะว่าผมมีการใส่ไว้ให้แล้วว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็คือสั่งซื้อได้ที่นี่กดตามลิงก์ได้เลย กดตามลิงก์เรียบร้อยนะครับ มันจะไปเปิดเบราว์เซอร์ให้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมก็มีการลิงก์ไว้ที่ Shopee นะครับ บางทีอาจจะเป็นของ Lazada จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
อ่ะมาดูครับนี่ตัวแบตเตอรี่ ผมบอกเลยว่างานดู luxury ดูหรูหรามากๆนะ ตามวัสดุที่ DJI เขาผลิตมา ผมชอบตั้งแต่ตอน DJI ใหม่แล้วนะ งานสวยมากนะครับ งานมันคือไม่ใช่ดูกองแก๊งเลย งานดูดีมากนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าเขาแถมในส่วนของตัวแบตเตอรี่มาให้ทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ อยู่ที่ตัวตัวกล้องก้อนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่นี่ก้อนหนึ่งกดดูได้ครับว่าแบตเต็มหรือเปล่า ดูสิ เล็กๆ พันเจ็ดร้อย กว่ามิลลิแอมนะก้อนหนึ่งเนี่ย ถือว่าจุมากๆ แล้วก็แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนี่คือใช้งานได้ ถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งร้อยหกสิบ นาทีนะครับ คือเหลือเฟือ โคตรเจ๋งอ่ะ ที่ตัวกล้องเป็น fast charge ด้วยนะ ชาร์จแป๊บเดียวก็ได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นมาเยอะ แต่ว่าผมซื้อตัว Adventure Combo คงไม่จำเป็นต้องไป fast charge ที่ตัวกล้อง <coughs> นะครับ ดูดีมากเลย ดูดี Pocket เล็กๆ สวย เอาจริงนะ ผมชอบกว่า GoPro อีกนะนะครับ แต่โอเคแหละ ซอฟต์แวร์ GoPro มันมีฟังก์ชันหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ผมทยอยเพื่อนๆดูไปแล้วกัน ตัวกล้องไว้ที่หลัง ในกล่องให้อะไรมาอีกครับ ให้ตัว ตัวล็อก สองอันซึ่งเอาอีกแล้วงานดูดีมาก ผมชอบเนื้อของพลาสติกที่ DJI ให้มานะ คือเนื้อมันเป็นพลาสติกที่ดูดีกว่าของ GoPro เลยอะ เนื้อพลาสติกแบบนี้จะคล้ายๆกับของแรมของ Garmin ครับ คล้ายๆของ Garmin งานสวยให้มาสองอันนะครับ แล้วก็ให้ตัว อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ GoPro ไอ้ของไอ้ตัว DJI เขาเลยนะ ก็คือ ที่ยึดที่เป็นแม่เหล็ก นะครับ ตัวนี้มีแม่เหล็กครับกบไอตัว DJI ตัวนี้มีแม่เหล็กด้วยให้มาสองอันนะครับ เนื่องจากว่าเป็น Adventure Combo นะครับ Adventure Combo ให้มาสองอันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ซื้อราคากล้องเพียวๆเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะให้มาอันเดียว หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ถามว่าเออแล้วมันใช้กับ Osmo เอ่อตัว Action สอง ได้ไหมก็ตอบเลยครับว่าอันนี้ใช้กับ Action สอง ไม่ได้ แต่ของ Action สอง มาใช้กับ Action สาม ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแกะกล้องให้ดูก่อนละกันนะครับ จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันยึดยังไงวะ เพราะว่า ตัวกล้องเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีขายึดนะ ให้เพื่อนๆดูก่อนไม่มีขายึดนะ ไม่มีนะ แต่ว่าฟังก์ชันที่เขาใช้ยึดคืออะไรเป็นแม่เหล็กครับเนี่ยดูดเข้าไปอย่างเงี้ย ได้ไหม ล็อกเข้าไปเรียบร้อยเลยเนี่ยผมล็อกแล้วเนี่ยพอล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้คือแน่นมาก เขย่าไงก็ไม่หลุดนะครับ ต้องบีบตัวนี้หน่อยนึง แล้วยกออกมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใส่ตัวเคสที่เขาให้มาด้วยอ่าผมให้ดูเคสอีกอันหนึ่งที่เขาให้มาเป็นเคส protect อีกชุดหนึ่ง เคส protect ชุดนี้มันจะมีแม่เหล็กดูดด้านข้างด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นล่ะผมสามารถจะเอาแม่เหล็กตัวนี้ที่เป็นเมื่อกี้มาดูดตรงนี้ได้ด้วยนี่เห็นไหมนี่ ยึดเข้าไปเรียบร้อย มันก็จะกลายเป็นแนวตั้งนะครับ ถ่ายพวก TikTok อะไรเงี้ยได้ ซึ่งผมว่าเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะจริงๆนะครับ แล้วก็ให้ยางหุ้มตัวกล้องมาด้วยอีกอันหนึ่งเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมว่าเขาดีเขาให้มาครบเซตเลยนะ แล้วก็อะไรบ้างที่เขาให้มาอีก เขาให้ตัว ตัวนี้เป็น plate เป็น sticky pad นะครับ ไปยึดกับวัสดุอะไรก็ได้เหนียวๆอ่ะล้างแล้วก็กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยึดเข้ากับตัวตัวนี้ ตัวแม่เหล็กที่ผมพูดอ่ะแล้วก็ยึดตัวนี้เข้าไป plate นี้เออ เนี่ยแล้วคราวนี้เราก็ไปแปะตรงไหนก็ได้นะครับ ตัวกล้องเราก็พร้อมใช้งานนี่แปะเข้าไปแม่เหล็กดูดปุ๊บ <laughs> ง่ายไหมโคตรง่าย เวลาจะย้ายก็กดตัวนี้สลักเพื่อเล่าออกนะครับ ตัวกล้องกันน้ำที่ สิบหก เมตรโอ้โหเยอะกว่า GoPro อีกนะ นะครับ แล้วก็ฝาครอบเลนส์อะไรเนี้ยก็ถอดง่าย นะครับ ไปเปลี่ยน เอ็น ดี filter มาใช้งานได้เลยนะ ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เขาให้มาด้วยนะ ก่อนจะไปดูกล้องกันก็คือตัวนี้ ไม้เซลฟี่ของ DJI Action ตัวนี้ผมว่าดีมากๆนะครับ ด้านหลังมีเกลียวสำหรับใส่ขาตั้งกล้องได้เลยนะครับ ถามว่ามันดียังไง ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรดีเพราะอะไร มันเบาครับ มันเบา เบาไม่พอ มันยาวเมตรห้าสิบห้าเซน ให้เพื่อนๆดูนะ ผมกางให้ดู และที่สำคัญมันเบาจริงๆ ตอนแรกจริงๆอ่ะผมอยากหาไม้เซลฟี่ที่ยาวๆ แล้วน้ำหนักเบาๆอยู่นะ กะว่าจะซื้อสุดท้ายไม่ต้องซื้อเนี่ยโคตรยาวเลยนะด้วย ออกเฟรมกล้องไปแล้ว ถอยอีก <laughs> นี่ดูดิ ยาวไหมล่ะ เห็นนะ โคตรยาว ที่สำคัญคืออะไร เบาครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่าไม้เซลฟี่อะไรที่มันแบบ เป็น อย่างยาวๆเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรง มันจะงอกแงกงอกแงกอ่ะ แต่อันนี้ถือว่าโอเค เบาด้วยที่สำคัญนะครับ แล้วงานวัสดุดีแบบ dji นะครับ แล้วเวลาเราไปยึดกับตัวกล้องเนี่ย ถ้าเราใช้ตัว magnetic ที่เขาให้มาอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกแบบแป๊บเดียวเสร็จ เนี่ยให้เพื่อนๆดูนะผมถอดออกเนี่ย นะแล้วเวลาเราจะยึดกล้องนะ เราก็สามารถเอากล้องมา แล้วก็ยึดเข้าไปได้เลยแบบนี้ โชะเสร็จแล้ว เห็นไหม ยึดเข้าไปแล้ว นี่ ขย่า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  ปรากฏล่วง <laughs> ดันใจ ขย่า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 เห็นนะ ตื่นเต้นนะ ไม่ครับพอผมเห็นช่องดังรีวิวแล้วมันไม่มีทางหลุด ถ้าใส่ถูกต้องไม่มีทางหลุดครับ แน่นมาก เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า action อะไรแรงๆ ก็ไม่มีทางหลุดครับ เพราะว่าเขามีสลักล็อกตัวนี้สองชุด ถ้าไม่ปลดตัวนี้ก่อนที่มันเป็นเขี้ยว มันไม่มีทางหลุดหรอก แม่เหล็กเป็นเป็นตัวประคองเฉยๆ แต่ตัวล็อกจริงก็คือตัวนี้ นะครับ เราก็สามารถจะปรับมุมได้ ซึ่งผมว่ามันแข็งแรงมาก ตัวจุดยึดจับเนี่ย เห็นไหม นี่บิดไม่ได้บิดแรงนะ อยู่เลย ถ้าเป็นของ GoPro อ่ะ พูดตรงๆ บิดไม่แน่น เลื่อน แล้วเราก็ยืดออกไปเนี่ย หนึ่งจุดห้า เมตรครับเพื่อนๆ เมตรห้าเมตร เอ่อ หนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซน โคตรยาวอ่ะ เหลือเฟือ เอาจริงๆ มุมกล้องแบบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเหลือเฟือครับ แล้วน้ำหนักมันไม่เยอะ เนี่ย พอมันรวมกับนู่นนี่นั่นแล้วมันไม่เยอะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบสะดวก แล้วเวลาเราจะปลดใช้งาน สมมติผมใส่หมวกกันน็อกอยู่ใช่ไหม ผมปลดออก ปุ๊บ แล้วก็ไปติดเข้ากับตัวรถ โคตรง่ายเลย จริงๆ <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะนะ ทีนี้มาดูตัวกล้องบ้างครับ ว่าตัวกล้องมีอะไรบ้าง ดูใกล้ๆนะ งานพัสดุเนี่ย ถ้า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่างานสวยมาก งานดีกว่า GoPro อ่ะ จริงๆ เนื้อพลาสติกดูดีกว่ากันเยอะนะครับ บางส่วนผมเข้าใจว่าเป็นอลูมิเนียม นะครับ นี่มีอะไรบ้าง มีปุ่ม สำหรับสั่งงานก็เหมือน GoPro นะ คือกดแล้วก็ on นะครับ เพื่อใช้ในการถ่ายแบบ Quick Shot นะครับ กดอีกทีก็หยุด แล้วก็มี <coughs> Quick Switch ตรงนี้ Quick Switch สามารถที่จะแบบว่ากดเปลี่ยนโหมดได้นะครับ หรือว่า on เครื่องได้อ่านะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นสิ่งที่ผมว่าอันนี้เหนือกว่าแล้ว เพราะว่า GoPro ไม่มีก็คือมีเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัด วัดแสงครับ จะได้แบบว่ารู้ว่าแสงที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไงนะ ลงน้ำปุ๊บ แล้วก็ปรับโหมดสีอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายใต้น้ำสีก็จะไม่เพี้ยนนะครับ มีไมค์ข้างหน้าสองตัว แล้วก็ด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านล่างอยู่ตรง ตรงตรงแถวๆเนี้ยผมเห็นในคู่มือเขียนอยู่ ส่วนลำโพงอยู่ตรงนี้ครับลำโพงเสียงดังมากนะ จากที่ผมลองใช้งานดูผมว่าลำโพงเสียงดังมากครับ ดังจริง ๆนะครับ ถือว่าโคตรเจ๋งอ่ะ ส่วนเวลาเราจะเปิดเพื่อจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัว เอส ดี card อยู่ข้างใน ให้สไลด์ เห็นสีส้มไหมก็เปิดออกนะครับ ลักษณะก็เป็นประมาณนี้ เวลาถอดสายไอ้ถอดฝานี่ก็ถอดเหมือน GoPro แหละ ก็คือดึงเปิดฝานี้เสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับ แต่ผมก็ไม่เห็นว่าจะต้องดึงออกทำไมนะสำหรับตัวฝาแบตนะไม่จำเป็นนะครับก็ใส่ล็อกเข้าไปปกติ ส่วนช่องนี้เป็นช่อง ยู เอส บี Type C ครับ ใช้ในการชาร์จที่เป็น fast charge เนี่ย กดตรงนี้แล้วก็สไลด์ออกอย่างนี้ได้ อันนี้ได้นะแต่อันนี้ดึงได้เพราะอะไรทำไมถึงผมผมผม recommend ว่าดึงได้เพราะว่าตัวนี้เราอาจจะไปต่อพวกไมค์แยก อย่างผมถ้าผมใส่กับหมวกกันน็อกแล้วผมจะต่อไมค์แยกเป็น ยู เอส บี C ต่อไป สามจุดห้า มิลได้เลย เออเป็นไง เป็นความใจดีของ DJI อ่ะ ถ้าเป็น GoPro ต้องซื้อเพิ่ม GoPro ถ้าเป็น Hero สิบ สิบเอ็ด เงี้ย ต้องมีต้องมี Media Mod โอ้โห เรื่องมาก ไม่ work จริงๆ ไอตัวนี้คือแบบ ยู เอส บี C ทั่วๆไปที่ซื้อกันถูกๆ เป็น สามจุดห้า มิลแล้วต่อไมค์นอกได้เลยนะครับ หรือบางคนเอาพวกเอ่อเอ่อ Small Talk ของพวก Type C อย่างพวกหัวเว่ยเนี่ยเอามาใช้ก็เป็นไมโครโฟนได้เลยเหมือนกัน เออเมืองนอกเขาทำกันนะครับ หรือจะต่ออุปกรณ์เขาเลยคือ DJI Mic เพราะผมบอกแล้วมันมีชุดที่เขาขายแบบเป็น combo ประเภทแบบ creator เลย ตัวนั้นก็คือใช้กับ DJI Mic ได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าจะใช้เหมือนกัน เวลาต่อเข้าก็เหมือนกับที่ฝั่งของ GoPro เขาทำกันอ่ะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสลัก เห็นไหมผมก็ต่อเข้าไป ต่อกัน <laughs> ยังไม่ถนัดนะครับ เพราะว่ายังใหม่อยู่ อ่า เรียบร้อยต่อไปแล้ว แล้วก็ล็อกเข้าไปแบบนี้ อ่า ผมลอกตัวนี้ออกก่อน ทีนี้เวลาใช้งานแค่กด on นะผมบอกเลยมันมัน on เร็วกว่า GoPro เยอะมากๆ เป็นอะไรที่แบบว่าปุ๊บ on ปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ตอนที่มันอยู่ sleep mode กดธรรมดาจะไม่ติดต้องกดค้าง สาม วินะครับ แล้วตัวกล้องก็จะเปิดขึ้นมาใช้งานได้เลย ซึ่ง พร้อมถ่าย เร็วไหมแม่งเร็วกว่า GoPro อ่ะ เอาจริงๆ GoPro ช้ากว่านี้ GoPro มันแบบตึ๊ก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 โคตรช้านะแล้วเวลาจะหยุดใช่ไหมกดหยุดไปอันนี้ก็ก็หยุดเนี่ยก็ save แล้วมันจะมีการแจ้งเตือนด้วยนะว่าจะปิดจอเลยหรือเปล่า เห็นไหมเฮ้ย อันนี้ผมว่าดีว่ะนะแล้วทีนี้พอมันหลุดจาก sleep mode แล้วพอเรากดนะโห on เลยอ่ะถ่ายเลยดูดิเร็วบ้างแม่งเร็วกว่า GoPro เอาจริงๆ GoPro ไม่มีทางได้แบบนี้ช็อตบางช็อตที่ผมอยากได้คือมันหลุดไปแล้ว GoPro ทำให้ไม่ทันเนี่ยเนี่ยแล้วพอผมกดหยุดเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบว่าชะลอการที่จะปิดเครื่องได้ด้วยนะครับ จอด้านหน้าเนี่ยผม on เครื่องให้ดูก่อนแล้วกัน จอด้านหน้าที่เห็นเนี่ย นอกเหนือจากการที่เรามอนิเตอร์ดูได้แล้วเนี่ยมันสั่งงานได้ด้วยนะ นะตอนนี้มันล็อกหน้าจออยู่นะผมปรับนู่นเห็นไหม ผมสามารถที่จะแบบสั่งงานได้เห็นไหม เลือกโหมดกล้องได้ว่าจะทำอะไรเห็นไหม นี่เป็นไง คือมันเหมือนจอด้านหลังเลยนะมันสั่งงานได้คืออันนี้คือผมบอกเลยว่ามันโคตรดีจริงๆ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในการใช้งานจริงๆอ่านะครับคือ คือของ GoPro อ่ะจอหน้าคือทำอะไรไม่ได้เป็นจอง่อยๆเลยคือดูอย่างเดียวอ่ะแต่อันนี้คือสั่งงานได้เลยเสมือนหนึ่งเป็นจอหลังที่เราสั่งงานกันได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆบางคนบอกอ้าวแล้วมันปิดได้ไหมมันปิดสลับได้นะอยากจะเปลี่ยน on เฉพาะจอด้านหน้าอย่างเดียวหรือ on เฉพาะจอด้านหลังเดียวก็ทำได้นะครับอิสระมากๆผมว่าโคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งในเซ็ตเนี่ยผมยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูอันนี้อีกอันหนึ่งเขาให้มาด้วยอันนี้แต่ผมบอกก่อนว่าตัวนี้คือ Adventure Combo นะเขาถึงให้มานะถ้าเป็น ตัวกล้องเพียวๆปกติที่ซื้อกัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยอันนี้ก็คือ ไม่แถมนะตัวนี้มาในชุด Adventure Combo นะครับ ตัววัสดุก็คือแบบ โหหรูหราไฮโซหมาเห่า คือดูดีมากนะครับ ก็เวลาจะใส่ใส่ด้านเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้ถอดไม่ได้นะ มันล็อกตายตัวมาอืมประมาณนี้ แล้วก็ใส่กล้องเข้าไปตรงๆง้างนิดนึง ง้างนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆเลย ปึ๊บแล้วก็ล็อกถามว่ายากไหมผมว่ามันก็ไม่ยากนะง่ายมากเห็นไหมตัวกล้องก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้ว เออ ถามว่าตัวตัวกล้องใหญ่กว่าเดิมไหมก็ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยครับแต่ว่าการใส่แบบนี้เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะสามารถ snap กล้องเป็นลักษณะ portrait mode ได้ อย่างนี้ไงเห็นไหมดูดแม่เหล็กเข้าไปเรียบร้อยใช่ไหม แล้วก็ล็อก ผมดูก่อนนะเออล็อกแล้วเรียบร้อยอย่างนี้ อยู่แล้วเห็นไหม <laughs> เป็น portrait แล้วไปถ่าย TikTok ได้เลยไหมคนเพื่อนคนไหนแบบเฮ้ยแม่งอยากถ่ายเป็น TikTok อะไรเงี้ยได้เลยครับ พร้อมแล้วได้มุม TikTok เรียบร้อยเงี้ยแล้วก็เขาเว้นฝา ยู เอส บี Type C เรียบร้อยสำหรับเผื่อจะต่อไมค์อะไรเงี้ยต่อได้เลยนะอยู่ตรงนี้ แต่พอใส่เคสแล้วผมไม่แน่ใจว่าตัว ดี เจ ไมค์ต่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะชนไหมนะไม่แน่ใจนะเดี๋ยว insert shot ให้ดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ยู เอส บี Type C ทั่วไปที่มาต่อแล้วไปต่อไมค์แยกอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาครับใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย เจ๋งอ่ะดูดิ <laughs> เออเจ๋งดีว่ะ คำสั่งเสียงก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะมีคำสั่งเสียงเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบว่า ถ่าย vlog แนวตั้งมาลง TikTok อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้กระแสนิยม TikTok เยอะมากๆนะผมยังไป TikTok เลย นะครับเนี่ยเอออย่างเงี้ยเจ๋งอ่ะ แล้วก็ระบบกันสั่นบอกเลยครับว่า GoPro ไม่ไม่ใช่ GoPro <laughs> dji ไม่ธรรมดานะครับใช้ GoPro มานานเขามี Rocksteady นะครับแล้วก็ในเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่มี Rocksteady Plus ส่วนฟังก์ชันที่เพื่อนๆบางคนบอก เอ้ยมันมีฟังก์ชันประเภทแบบว่า horizontal level เหมือนอย่างที่ GoPro มีไหมผมบอกเลยว่ามีครับ มีฟังก์ชันนั้นเหมือนกัน สั่งงานได้เหมือนกันเวลาที่เราแบบขยับกล้องยังไงแล้วกล้องก็ยังคงนิ่งอยู่ รักษาระดับน้ำทะเลอะรักษาระดับน้ำอะ ไม่ขยับเลยเหมือนที่ GoPro มี ตัวนี้ก็มีครับ Rock Steady ที่เขาให้มากับ horizontal อันนี้ก็มีเขาเรียกว่า horizontal balance นะครับ แล้วก็มี horizontal balance แบบ balance plus ด้วย นะครับเพียงว่าเราเราเวลาเราเปิด horizontal อ่ะเพื่อที่จะรักษาระดับน้ำเนี่ยเฟรมของภาพจะถูกบีบเข้ามานะ บีบบีบเข้ามา อันนี้บางคนบอกอ้าว GoPro เป็นแบบ GoPro ก็เป็นเหมือนกันครับ เพราะหลักการทำงานของการทำ horizontal คือการ crop ภาพเหมือนกับเหมือนระบบการสั่นของพวกกล้อง Action Cam อ่ะใช้ระบบการสั่นแบบที่เขาเรียกว่า อี ไอ เอส เป็นซอฟต์แวร์ มันคือการ crop ภาพเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นอันนี้บอกเลยว่าเหมือนกันไม่แตกต่าง แต่ที่ผมชอบคือ runtime แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยหกสิบ นาทีโหเยอะนะ เยอะนะ แล้วก็อุณหภูมิการใช้งานเนี่ยเขาลงไปแบบว่าติดลบ ใช้งานได้นะ แบตเตอรี่ประเภทแบบว่าอยู่ได้ โดยที่อายุ runtime ของแบตเตอรี่ไม่ได้สั้นลง ถ้าเป็น GoPro เรียบร้อยครับ ไม่รอดครับ แต่ตัวนี้อยู่ได้ เวลาจะถอดออกก็อย่างที่ผมบอก clamp สวิตช์ออกแล้วดึง โอ้ยเจ๋งไหม ง่ายมาก อย่างนี้พออยากจะสั่งคำสั่งเสียงมันก็รับคำสั่งนะ shut down shut down <laughs> ผมดูก่อนผมเปิดไปหรือยังวะ อ๋อ ผมยังไม่ได้เปิดโหมดรับคำสั่งเสียงเห็นไหมเห็นไหมยังไม่ได้เปิด มันเป็นสไลด์ นะสไลด์หน้าจอ อ่าแล้ววันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิด อันนี้ผมเปิดแล้วอ่ะ shut down shut down shut down <laughs> shut down <laughs> อะไรเนี่ย จะโจแม่งไม่ยอม shut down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  <laughs> ลองหลายรอบไม่ได้เว้ยสำเนียงไม่ได้ไงวะ แต่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้ลองสั่งในบ้านยังได้อยู่เลยนะ ก็ประมาณนี้แหละผมผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำเนียงไม่โอเคหรือไง shut down มัน <laughs> ก็ยังไม่ดับ <laughs> แต่ผมไม่ได้ใช้คำสั่งเสียงอยู่แล้ว เอาจริงๆ เพราะเราอยู่ข้างนอกเนี่ย เสียงอือทึกคึกโครมดังๆ มากๆ มันรบกวนอยู่แล้ว ตั้งแต่ GoPro ผมก็ไม่ใช้ Insta สามหกศูนย์ ผมก็ไม่ใช้เหมือนกันคำสั่งเสียงนะ ก็เพื่อนๆบางคนอาจจะใช้ก็ได้ เพราะว่าเหมือนเป็นรีโมทนะสั่งให้มันทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย แต่ผมไม่ได้ใช้ครับประมาณนั้น ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Action สาม นะครับ DJI Action สาม ที่บอกตรงว่า ชาวบ้านชาวช่องเขารีวิวกันหมดแล้ว แต่ผมว่า ผมเพิ่งซื้อมา ผมก็เลยมารีวิว <laughs> ก็เพื่อนคนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าซื้อที่ไหนนะครับ ชุด Adventure Combo ผมบอกเลยว่า work กันน้ำ สิบหก เมตร แบตเตอรี่ให้มา สาม ก้อน คุ้มๆอ่ะเออถ้าเป็น GoPro ก็คือแบบราคานี้ซื้อ Hero สิบเอ็ด ราคาเท่าไหร่นะหมื่นหกมั้ง ไม่ให้อะไรเลยนะมีแค่แบตเตอรี่นะ มีแค่แบตเตอรี่นะครับ ถ้าอยากจะได้อย่างอื่นก็ต้องซื้อเพิ่มอะไรประมาณ ฝากไว้วันนี้ประมาณนี้สำหรับ DJI Action สาม ครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ทราบผมมีอัปเดตคลิปนะครับ ฝากไว้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า วันนี้ไปละ สวัสดีครับ